อ๋อ สวัสดีครับ อีกวันที่ยังไม่ได้รื้อ ก็ หลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์มาแบบเหมือนไม่ได้ดูคลิปอะเหมือนคอมเมนต์ไปเลยอะเหมือนดูแค่ชื่อคลิปแล้วคอมเมนต์ไปเลยอะ เดี๋ยวผมจะมาเรียงลำดับแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย นี่ครับ เทอร์โบก็ใบยังหมุนลื่นอยู่นะ ไม่ขาดนะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าขาดมันจะต้องรุนละ ทีนี้ไม่ขาด ก็มาเล่าเรียงลำดับให้ฟังนะครับ คือลำดับเหตุการณ์ก็คือวันนั้นเลยใช่ไหมครับ วันที่ 11หรือเปล่า เอ้ย วันที่12น่าจะวันที่12ใช่ วันงานบุญ วันที่12วันที่12ตอนเช้า ผมก็จะวิ่งงานปกตินี่แหละ ผมก็มาเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำเพราะว่ารถผมไม่กินน้ำไม่กินน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะจะกินประมาณ1 ลิตรนะครับ มันจะออกไอ้ซีลหมวกวาล์วนะครับ แล้วก็ ผมก็สตาร์ททำงานปกติ ถ้าไม่เชื่อถามพี่มอสดูก็ได้ครับ ถามคนในสายงานเยอะแยะครับ พยานเยอะแยะนะครับ รถผมไม่เคยจอดซ่อมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ มีแค่เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วแค่ตอนนั้น แล้วก็ทำคอยกเนี่ยนะครับ หม้อน้ำก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนปั๊มน้ำไปได้2 เดือนเนี่ยเอาคิดว่ามันจะมีปัญหากับระบบน้ำไหมล่ะเนี่ยหม้อน้ำก็น้ำวนอย่างดีเลยครับจันเจ้าล้างให้นะครับ เนี่ยคิดเอาครับน้ำยาผมก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นฮีโน่อย่างดีเลยนะเนี่ยเนี่ยน้ำยาหล่อเย็นอย่างดีเลยนะครับ คิดเอาครับ ถังละ1,800อะน้ำยาหล่อเย็นอะใช้คือแบบพยายามจะใช้ของให้มันดีที่สุดเลยอะซีลหมวกวาล์วผมก็ให้ช่างอ่านใส่แบบแท้ให้เลยนะครับ แต่มันก็รั่วนิดหนึ่งน่าจะเป็นว่ารถบูทเยอะนะครับ มันดัน ไม่มีอะไรฟรีปั๊มผมก็ไม่ได้เสียเนี่ยท่อน้ำก็ไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับเนี่ยอันนี้มันรอยมันดันออกแล้วก็ผมก็ทำงานปกติตอนเช้านั้น ตอนเช้าวันนั้น ผมก็ทำงานปกติ พอประมาณตอนประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่ง ผมก็ได้โทรหาพี่แก ให้แกมาบอกว่าพี่ว่างไหมขับรถให้ผมหน่อยได้ไหมผมมีธุระต้องไปเมืองด่วน นั่นแหละ พาแฟนไปทำฟันอะไรด้วยนะครับเพราะวันนั้นมันกระทันหันหมอนัดอะไรนะครับ ไปซื้อของด้วยนะครับ ซื้อของจำเป็นนะครับ ก็ผมก็ได้ไป ผมก็เอากุญแจรถมาให้แก เอาให้ที่บ้านกวด กุญแจรถมาให้ที่บ้านกวดนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปเมืองประมาณบ่าย 1 บ่าย 1:40 บ่าย 1:40 โทรมาบอกว่า ตอนแรกโทรมาก่อนนะ ตอนแรกโทรมาบอกว่าสัญญาณเตือนน้ำมันเครื่องอ่ะขึ้น แต่อันเนี้ยมันขึ้นมานานแล้ว แล้วผมทักถามพี่อั๋น ผมว่าแกว่ามันเป็นกับปลั๊กใต้เครื่อง ปลั๊กใต้เครื่องมันหลวม ปลั๊กเซ็นเซอร์อะ หรือไม่ก็เซ็นเซอร์พัง แต่มันขึ้นติดๆดับๆ มันไม่ได้ขึ้นตลอดนะครับ มันขึ้นติดๆดับๆ มันก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาแบบ ผมขับมาแบบรถปกติ ไม่กินน้ำมันเครื่อง ไม่มีความร้อน ความร้อนไม่ขึ้นเลยนะครับ ความร้อนแบบขึ้นยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ ตั้งแต่ผมขับมา ตั้งแต่ทำฟรีปั๊ม เอ้ย ตั้งแต่ทำปั๊มน้ำ ทำหม้อน้ำกับจันเจ้ามา ความร้อนไม่ขึ้นเลยครับ ความร้อนขึ้นแค่ไม่ถึงครึ่ง ไม่เคยเกินครึ่งเลย แต่ถ้าเหยียบอะเกินครึ่งแน่นอน ถ้าซัดอะเกินครึ่งนะครับ ก็โทรมาว่าทำไมไฟสัญญาณนี้ ผมบอกว่า ถ้าเวลาแบบมันขับโยกโยกตกหลุมตกหลุมอ่ะ บางทีมันก็ติด บางทีมันก็ดับ นั่นแหละ ก็ยกเบรกมือขึ้นแก๊กหนึ่งมันก็ขับได้ นั่นแหละครับ แต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับไฟนี่หรอก เพราะว่ามันเป็นแค่ไฟเซ็นเซอร์ ถ้ามันเสียจริงอ่ะ มันต้องเอาอย่าง ต้องแบบความร้อนขึ้น หรือไม่ต้องแบบไอระบายออก ต้องน้ำดันนะครับ หรือไม่ก็น้ำมันเครื่องต้องกินแหละ ถ้ามันเป็นกับไอ้เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนั่นน่ะ เพราะว่าพี่อั๋นแกบอกว่ามันเป็นหลายคัน ปลั๊กมันหลวม นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร ผมก็ไม่มีเวลาว่างนะ ก็ว่าจะรื้อท้องอ่างมาดู ก็ไม่มีเวลาว่างทำ มันก็ไม่ได้เป็นไร มันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องกับอะไร มันปกติทุกอย่างในรถ ถ้าคนติดตามจริงๆอ่ะ คนติดตามแบบจริงๆเลยนะ เขาจะรู้เลยว่ารถผมอ่ะ แบบดูแลถึงนะครับ เครื่องก็ปกติทุกอย่างนะ เครื่องไม่มีเสียงดัง ไม่มีอะไรเลย ควันท่อระบายก็ไม่ออก เนี่ย เปิดตัวนี้ก็ไม่มีควันออก น้ำก็ไม่ดัน น้ำก็ไม่กินนะครับ ถ้าคนที่เขามาทำรถให้ อย่างเช่นพวกช่างอั๋น ช่างจันเจ้าอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าเครื่องรถผมมันแบบ มันดีอยู่นะ มันก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไรขนาดนั้นอ่ะ ถึงมันจะเป็นเครื่องใช้แล้วมาครับ ใช้มาแล้วอ่ะ เอา แต่ว่าถ้าเราวิ่งใช้งานดูอ่ะ ผมวิ่งทำงานทุกวันนะ รถมันยังปกติอ่ะ ไม่เคยเสียแบบหนักขนาดเนี้ย ไม่เคยถึงเครื่อง หัวฉีดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตามระยะตลอดนะครับ 10,000 กิโลผมก็เปลี่ยนละ ผมจับกิโลเอาไว้ในรถตลอดนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่ขาดนะครับ จะว่าคนแกล้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็วันนั้นโทรรอบแรก แล้วก็รอบสองอ่ะ รอบสองโทรมาบอกว่าทำไมรถมันควันออกท่อขาวใช่ ผมแกก็ส่องกล้องให้ดู ผมก็ตกใจเลย เอ้า เทอร์โบขาดวะ ตอนแรกคิดว่าเทอร์โบขาด ควันออกแบบ ควันออกเต็มเลย ควันออกท่อเนี่ยเต็มเลย เนี่ย ควันขาวอ่ะ ผมก็เลยงงเลย เอ้า ผมก็เลยให้พี่มอสอ่ะ ไปลากก่อน ผมไปดูรอยน้ำมัน แกคลานมาประมาณ 300-400 เมตรอะ คลานมา ก็เลยดับเครื่อง ดับเครื่องก่อนครับ เครื่องสั่นไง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  โทรมา ก็สรุปก็มารื้อดูวันนั้น วันนั้นก็แกก็หน้าเสียเลยนะ แกก็ว่า เออ มาขับมันจะตรงกับวันพี่มาขับพอดีเลย ผมมันไม่ใช่หรอก ตอนแรกอะผมก็คิดอย่างนั้นแหละ เออ รถมันอาจจะเสียมาก่อนแล้วก็ได้มั้ง แล้วมัน เออ มันผิดที่เราเองแหละ ทีเนี้ยผมอะ เอา ถ้าเป็นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดไงอะ ตอนแรกอะผมก็คิดกับท่านผู้ชมแหละ ว่า เออ รถมันอาจจะเสียมาก่อนแล้ว มันอาจจะแบบเป็นมาก่อนแล้วมันไม่บอกเราไง มันก็เลยแบบมาพังอะ ผมก็ไม่ได้เอะใจเลยหรอก วิ่งข้างนอกแล้วมันจะพังอะ แล้วมันเนี่ย แกก็ว่า เออ มันจะตรงกับวันที่พี่มาขับพอดีเลยมั้งนี่ แล้วมันก็พัง เออ ผมก็ เออ ไม่คิดอะไรหรอกตอนแรกอะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูแชทเลย ผมก็ยังบอกอยู่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมซ่อมเอง เออ ทีนี้วันอีก 2 วันผมเอานมเย็นมาวิ่ง เอานมเย็นมาวิ่ง ยางรั่ว ผมไปร้านยาง ผมไปร้านยาง เถ้าแก่ร้านยางอ่ะ แกจะคุยกับผมตลอดอยู่แล้ว แกจะสนิทกับผมอยู่แล้วครับ แกบอกว่า หึ วันก่อนเองเป็นไร ไปโกรธใครมา ขับโหดแท้ หึ ผมบอกตอนเช้าหรือตอนบ่าย ตอนเช้าผมไม่ได้ออกข้างนอกนะ แกบอกว่า หึ ช่วงเย็นๆ บ่ายๆ นี่แหละ ผมก็ เฮ้ย เอะใจแล้ว เฮ้ย ใช่ไหมวะ ทำไมอะไรมาขับแรงอะไรนี่ แกบอกว่าขับดีๆ คนขับว่าขับดีๆ มาแล้วพัง เถ้าแก่ร้านยางมาพูดอย่างนี้ แกคงไม่โกหกหรอก ระดับคนโตคนอะไรแล้วเนาะ ไม่ใช่เด็กน้อยนะครับ ระดับอายุ โอ้ อายุเท่าพ่อแล้วมั้ง เขาคงไม่โกหกหรอกครับ เด็กร้านยางมันก็บอกอยู่ โอ้ เห็นแต่ควันอะ เห็นแต่ควันกับเสียงอะ ไม่เห็นรถอะ เดี๋ยวผมจะหารูปถ่ายมาให้ดูนะ ก่อนวันที่ 12 อะ ว่าฝาข้างมันดำอย่างนี้หรือเปล่า ผมมีนะครับรูป เดี๋ยวผมหารูปมาให้ดูครับ เพราะว่าดูฝาข้างดำขนาดเนี้ย ไม่ซัดก็แปลกแล้ว เนี่ย ดูครับ นี่ผมไม่ได้ใส่ร้ายใส่อะไรนะ แต่ เออ ผมไปฟังจากปากคนอื่นมา คนที่เขาเห็นอ่ะ เออว่ะ เราก็เพิ่งมาคิด ผมก็มาคิดหนักเลยนะนี่ ว่าเอ้า ถ้าเกิดซัดพังนี่ มันไม่ใช่นะ แล้วมันอยู่ข้างนอกหน้างานด้วยอ่ะ เออ นะ เนี่ยถ้าเป็นรถท่านผู้ชมอ่ะ เอาคิดไง เอา มันพังนอกหน้างานอ่ะ มันยังไม่ได้วิ่งงานสักเที่ยวอ่ะ เอา ยังไม่ได้วิ่งงานสักเที่ยวอ่ะ เอาออกไปข้างนอกด้วยนะ เอาออกไปเหตุส่วนตัว ไม่ได้แบบมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกเลย เอารถกระบะเข้ามาจอดปุ๊บ อันนี้ผมฟังจากปากคนที่เขาเห็นนะ ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ แต่ผมฟังจากปากคนแบบพวกพี่มอส พวกพี่เล็กอะไรที่เขามีรถที่เขาขับรถดั้มอยู่ข้างในอ่ะ เอารถกระบะมาจอดปุ๊บ เอาหกล้อเขาออกไป เอา ทำไมถ้าจะซื้อของกินอ่ะ ทำไมไม่เอากระบะซื้อเข้ามาเลย เออ นะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้าว่าเอาหกล้อออกไปอ่ะ เออ เอาออกไปได้ครับ แต่พอมันถ้าเกิดเล่นจนพังอย่างเงี้ย เอา มันความเดือดร้อนอ่ะ มันตกมาอยู่ที่ผม เห็นไหม ผมต้องมานั่งกุมขมับกุมเครียดนี่ เก็บตังค์มากว่าจะได้นะครับ วิ่งงานมันก็ใช่อยู่ เดือนละ 50,000 อ่ะ แต่ซ่อมอย่างงี้ก็ไม่ไหวหรอกนะครับ ถ้าเป็นรถคุณอ่ะ คุณจะคิดยังไง เอารถออกไปข้างนอกอ่ะ แล้วผมไปได้ยินมา ได้ยินจากปากร้านยาง เถ้าแก่ร้านยางอะ เขาพูดอย่างเงี้ย เขาพูดว่า เออ ทำไมซัดแรงแท้วันนั้นอ่ะ ออกจากขนส่งอ่ะ เอาเลี้ยวเข้าไปทำไมในขนส่ง จะว่าไปซื้อข้าว ร้านข้าวก็ไม่เปิดวันนะ วันเสาร์นะครับ เสาร์หรืออาทิตย์ นั่นแหละ ถ้าเป็นรถคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกเองครับ รถผมอ่ะ ผมดูแลอย่างดีนะ ถึงผมจะขับแรงอ่ะ แต่ผมไม่เคย คือตั้งแต่ออกจากสนามมา ผมไม่เคยซัดขนาดนั้นเลยนะครับ ผมขับแรงเพราะว่ามันแบบเวลารถติดรถอะไรเงี้ย ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยอะไรกับรถเลย เพราะว่าผมรู้ว่าถ้ามันเสียขึ้นมาน่ะ มันจะต้องเสียเงินเยอะนะครับ รถเราทำงานน่ะ เราก็อยากให้มันได้งานนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็เสียงานเนี่ย เสียงานนะครับเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีรถสำรองอ่ะ เสียงานนะครับ อันนี้เอารถพ่อไปวิ่งก็หักรายได้ให้รถพ่อนะครับ ก็รับจ้างขับ ถ้าผมไปขับ อันนี้ให้น้องมาขับ ก็ให้น้องมารับจ้าง ปิดเทอมก็ให้น้องมีรายได้ครับ ใครมันจะอยากบ้าให้เสียงานครับ เอา ถามจริง เอา เนี่ย ใครมันจะอยากบ้าให้ตัวเองเสียงาน ผมถามหน่อย งานก็งานก็ถือว่าสบาย งานก็งานสบาย แล้วคือรถอ่ะ มันใครจะอยากให้รถจอดแล้วไม่มีงานอย่างนี้อ่ะ ผมถามหน่อย ทุกคนอยากให้รถมีงาน แล้วงานอย่างนั้นน่ะ เอา ใครจะอยากเสีย ผมถามหน่อยครับ นั่นแหละ เนี่ย ประเด็นคือเอารถออกไปข้างนอก ประเด็นหลักเลยนะ เนี่ย ประเด็นหลักที่ทำให้แบบ ผมโมโหจริงๆอ่ะเอารถออกไปข้างนอกนะครับ โดยไม่ได้บอกใคร แล้วนายช่างใหญ่อ่ะเขาก็ไม่รู้ด้วยไง ปกติอ่ะต้องบอกอย่างน้อยต้องบอกป้อมยาม บอกนายช่างใหญ่ หรือไม่ก็บอกเพื่อนร่วมงานเรา เพื่อนร่วมงานเราจะได้แจ้งให้ว่าเออออกไปซ่อมรถ หรือว่าออกไปวิ่งงานข้างนอกออกไปอะไร มันจะต้องมีเหตุผลที่จะต้องออกไป ไม่ใช่ว่าออกไปซื้ออะไรออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ <coughs> มันจะต้องมีเหตุผลที่แบบ เหตุผลที่มันสมควรอ่ะ ที่จะออกไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเออกูหิว หิวเซเว่นมาขับรถออกไปขับรถดั้มออกไปไม่ใช่นะครับ เอาออกไปได้คนอ่ะ แต่ว่ารถอ่ะต้องอยู่เพราะว่าเขาเช่ารายเดือน ยังถ้าอยากไปกินอะไรข้างนอกก็ เออรถตัวเองก็มีทำไมไม่เอาออกไป ทำไมต้องเป็นนี้ก็รู้อยู่แก่ใจว่าห้ามเอารถออกนะครับ เออ หรือว่ากลั่นแกล้งกันหรือเปล่ากลั่นแกล้งกันอยากให้คนเขาเสียงานหรือเปล่า เพราะว่ามันออกไปนานมากนะครับ งานนะเริ่มบ่ายหนึ่งเอาโทรมาหาผมบ่าย 1:40อ่ะ เอามันเริ่มงานแล้วอ่ะออกไปทำไมเออ บางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าเออว่าผมอยู่นั่นแหละจะโทษคนขับทำไมจะโทษคนขับทำไมเอาบ่าย 1:40แล้วอ่ะ บ่าย 1:40แล้วนะ เออบ่ายหนึ่งคือต้องเตรียมตัวแล้วเออบ่ายเอ้ยสิบเที่ยงครึ่งอ่ะคือต้องเตรียมแล้วต้องเตรียมตัวแล้วบ่ายหนึ่งคือเริ่มงานบ่ายหนึ่งคือเริ่มงานนะครับ อ้าวแล้วอันนี้บ่าย 1:40อ่ะ คิดเอาครับว่าจะออกไปตอนไหนน่าจะออกไปตอนบ่ายหนึ่งนี่แหละแล้วพอ มันก็ใช้เวลาแบบไปขับไปนู่นขับไปนี่ก็40 นาทีเอา คิดเอาครับเนี่ยกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่หรอกเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่พังธรรมดานะถ้ามันพังธรรมดามันไม่หนักขนาดนี้หรอกน้ำมันเครื่องมันไม่ออกไม่พ่นอะไรขนาดนี้หรอกครับดูหนูมันพ่นถึงจงอางเอาคิดเอาครับ เออ ถ้ามันพังธรรมดามันไม่ขนาดนี้หรอกครับ อย่างมากก็รถมันไม่เคยหลวมเลยเอาหลายคนบอกว่าหลวมรถมันไม่เคยมันไม่หลวมเลยอ่ะมันหลวมได้ไงเอาเออน้ำมันเครื่องก็ไม่กินเอา เทอร์โบก็ไม่ขาดเอาเนี่ยเทอร์โบไม่ขาดก็ตัดไปแล้วหนึ่งหัวฉีดก็ตัดไปแล้วหัวฉีดน้ำมันหัวฉีดแตกตัดไปแล้วเพราะว่าน้ำมันเครื่องไม่มีกลิ่นโซล่าเอา หัวฉีดตัดไปแล้วเทอร์โบตัดไปแล้ว เอาทีนี้ก็รอรื้อฝาดูอะฝาไม่เป็นไรก็แต่ฝายังไงก็เป็นผมว่าแล้วเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันออกฝาไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะประเก็นหรือว่าฝานี่แหละแต่ผมว่ายังไงมันก็ต้องเช็คฝาเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คเราก็ไม่สบายใจอะ ถ้าจะซ่อมนะแต่ถ้าจะยกใหม่ก็50-50นะครับเครื่องเสียงกง ยังไงมันก็ไม่ดีเท่าเครื่องที่มันติดมากับรถอยู่แล้วครับ ไม่งั้นเขาจะแยกขายทำไม นี่แหละครับ เหตุผลนะครับ เออ ฟังให้เข้าใจกันนะครับ ก็ใครจะติใครจะว่าผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่นี่คือผมว่าพูดเหตุผลให้เข้าใจกันนะครับ ว่ามันคือมันไม่ได้อยู่ในการรับผิดชอบของในไซต์งานอะเข้าใจไหมครับ มันไม่ได้อยู่ในไซต์งานอะเอาแล้วมันไปพังข้างนอกอะพังข้างนอกนะครับ พังข้างนอกคือ ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะเสื่อมเสียเขาเลยนะครับ นะเออผมก็บอกอยู่นะว่ามันไม่ให้เอารถออก ถ้าเอาออกกับเหตุจำเป็นยางรั่วยางแตกไปเติมลม เออ ไม่ใช่ว่าเอาออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ ไม่ใช่ไปซื้อของได้นะครับ แล้วมันพังข้างนอกอย่างเงี้ย เอาทุกคนจะคิดไงไม่ได้พังในหน้างานเนี่ยยังไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลย ไปถามจานชูไปถามจานสนก็ได้เอาจานชูเป็นคนตักดินน่ะ เอายังไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลยอะแล้วเอาไปพังข้างนอกอะเอาคิดเอาครับ แล้วดู <laughs> ดำขนาดเนี้ยใครจะเชื่อว่าควันขาวจะดำขนาดนี้ <sighs> มันฟังไม่ขึ้นครับ เอารถออกไปซื้อของ ตอนแรกผมก็เชื่ออยู่ เพราะว่าผมไว้ใจ ผมไว้ใจคนขับมาก ผมเชื่ออยู่ ผมรู้จักแกมานาน ผมก็ไว้ใจนะครับ ไว้ใจว่าเออแกก็ไม่โกหกหรอกขับมาดีๆมันอาจจะพังก็ได้แต่ไม่ใช่ ไปเดินถามมาหมดแล้วครับ เดินถามคนแถวข้างทางมาหมดแล้วเออขับแรงจริง แต่แค่มันไม่มีกล้องแค่นั้นเอง กล้องอะมีแต่ส่องไม่ถึงได้ยินแต่เสียง นี่เลยครับ อ่ะก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้ก็จะน่าจะรื้อรอบข้างดูก่อนนะครับรื้อเองก่อนรื้อไอ้สิ่งที่มันจะแบบให้ช่างมาช่างยกฝาออกนะครับรื้อพวกท่อรื้อพวกอะไรท่ออะไรออกนะครับ ถ้าได้ยกเครื่องก็น่าจะรื้อหม้อน้ำเอง